สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ชี้แจงวิธีโอนวิธีกดเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพนะครับ <coughs> ขั้นแรกเราก็เข้าแอปมือถือของเรานะครับ ไปที่ ถอนเงินถอนเงินด้วย ATM นะครับ เราก็มาที่หน้าตู้ ATM นะครับ แล้วก็เข้าไปแอปนะครับ ขออนุญาตนะครับ เข้าไปในแอปเรานะครับ ยืนอยู่หน้าตู้ ATM นะครับเราไม่มีบัตร ATM นะครับมีแค่แอปนะครับ เราจะได้เงินหรือเปล่าถอนเงินจะเริ่มเริ่มการถอนเงิน ครับ เข้าแอปได้เสร็จแล้วก็เริ่มการถอนเงิน สองหมื่นห้า เราจะกดเงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อไป ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดต่อไปนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อถอนเงิน คิว อาร์ Code อิสระ โปรเสร็จแล้วบัตรถอนเงินโดนถอนเงินโดยเรามาที่หน้าจอนะครับมาเมนูที่ว่าถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับ ถอนเงินไม่ใช้บัตรโดย iBanking นะครับ Mobile Banking เอ่อ กรุณาทำรายการโอน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพก่อนสแกน คิว อาร์ Code ครับแล้วก็มาสแกนนะครับ นี่ไงครับ เรามาสแกนที่ หน้าจอนะครับ ยืนยันรายการ confirm แล้วก็ กลับไปหน้าเริ่มแรก ทำคู่กันนะครับ แล้วก็รอรับเงินเลยนะครับง่ายมากครับท่านใด ท่านใดที่เปิด iBanking แล้วไม่ต้องใช้ ATM นะครับ รอรับเงินเลยครับนี่ไงครับเงินสดๆออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอนให้ดูอีกครั้งนะครับ เราก็ รับเงินด้วย คิว อาร์ Code เราเข้าแอปนะครับ ตอนแรกเข้าแอปที่มือถือก่อน แล้วก็ ระบุจำนวนเงิน ถอนเงิน โอ้ย กลับไป ถอนเงิน ATM สองหมื่นห้าพัน ต่อไป เราก็มาที่ เรามาที่เครื่องนะครับ ที่ตู้ ATM เราเลือกเมนูถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM แล้วก็เลือก Mobile Banking นะครับ เลือก Mobile Banking เสร็จปุ๊บ เราเข้าแอปด้วยนะครับ เข้าแอปบอกว่าถอนเงินเพื่อรอเอา คิว อาร์ Code ที่เครื่องจะให้มานะครับ เขาก็บอกว่าให้สแกน คิว อาร์ Code ครับ สแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บ เราก็มาสแกนที่นี่ปุ๊บ แล้วก็ confirm ครับ กด confirm ที่ตู้นะครับ กด confirm ที่ตู้ แล้วก็เครื่องก็จะบอกว่ารอรับเงินตรวจนับเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ ไม่ต้องใช้บัตร ATM เลยครับ รับเงินเสร็จเรียบร้อยครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องทุกๆท่านครับที่ ยังไม่ทราบนะครับมือใหม่เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพจ หรูหราสาระเด็ดครับ มีสาระเด็ดๆ เกี่ยวกับความรู้แชร์ประสบการณ์ต่างๆให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ